สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้นะคะ วันเราก็จะมาแนะนำนะคะ เหรียญที่ระลึกนะคะ เป็นเหรียญเรียกว่าเหรียญนอร์ดิกนะคะ ผลิตจากประเทศฟินแลนด์นะคะ เป็นเหรียญนะคะที่ประเทศฟินแลนด์ โรงกษาปณ์ฟินแลนด์นะคะ จัดทำให้นะคะ เพื่อที่เป็นเหรียญที่ระลึกในโครงการในพระราชดำรินะคะ ของในหลวงรัชกาลที่ 9 นะคะ เพื่อเริ่มเฉลิมฉลองในวโรกาส 60 ปี พระบรมราชาภิเษกนะคะ โดยโรงกษาปณ์ประเทศฟินแลนด์เป็นผู้จัดทำขึ้นนะคะ ก็จะมีทั้งหมด 6 เหรียญแบบนี้นะคะ เหรียญแรกนะคะ เรามาดูกันนะคะ เหรียญแรกนี่จะเป็นเหรียญเกี่ยวกับทรงพระเจริญนะคะ Long Live the King นะคะ ก็จะเป็นสัญลักษณ์แบบมือจับแบบนี้นะคะ ส่วนเหรียญที่2เนี่ยก็จะเป็นเหรียญผู้ทรงห่วงใยป่าไม้นะคะ ก็จะเป็นป่าสัญลักษณ์ก็จะเป็นป่าไม้แบบนี้ ส่วนเหรียญต่อมานะคะ ก็คือจะเป็นเกี่ยวกับเหรียญพระผู้ทรงเปี่ยมล้นด้วยพระราชหฤทัยนะคะทำให้แผ่นดินไทยสมบูรณ์ สัญลักษณ์ก็จะเป็นหญ้าแฝกนะคะ แบบนี้นะคะ เหรียญที่ 3 ส่วนเหรียญที่ 4 นะคะ ก็จะเป็นเหรียญเกี่ยวกับผู้ทรงเปี่ยมล้นทำให้ประเทศไทยนะคะ มีความสมบูรณ์นะคะ ก็จะเป็นสัญลักษณ์เกี่ยวกับการทำฝนเทียมนะคะ ส่วนเหรียญที่ 5 นะคะ จะเป็นทรงเป็นนะคะ นักปราชญ์และปรัชญาในการใช้ชีวิตพอเพียงค่ะ แล้วก็เหรียญสุดท้ายนะคะ เหรียญที่ 6 นะคะ ก็จะเป็นเหรียญพระผู้ทรงปรีชาสามารถในการประดิษฐ์คิดค้น อันนี้ก็จะเป็นกังหันชัยพัฒนานะคะ นี่ค่ะ ด้านหลังนะคะ ของทุกเหรียญก็จะเป็นสัญลักษณ์แบบนี้นะคะ จะมีทั้งหมด 6 เหรียญนะคะ ส่วนอีกหนึ่งด้านนะคะ ก็คือด้านหน้านะคะ ก็จะเป็นรูปของในหลวงรัชกาลที่ 9 นะคะ ที่ทรงงานในอิริยาบถต่างๆนะคะ แบบนี้ค่ะ ถ้ายังไงฝากเพื่อนๆ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะคะ วันนี้ไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ